สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูเหรียญเกจิอาจารย์ทางเหนือนะครับเป็นเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับศิษย์พระอาจารย์มั่นอีกหนึ่งรูปนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับ นี่กำกับชัดเจน นะครับสวยนะครับกระไหลทองสวยๆหลังเจดีย์ ที่ระลึกอายุครบ 80 ปีหลวงพ่อนะครับจัดสร้างปี 2532 นะครับเหรียญรุ่นนี้ สภาพสวยเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่มีรุ่นนี้ใครที่ยังไม่มีรุ่นที่ 76 แล้วอยากได้ไว้บูชานะครับวันนี้หยิบมาแบ่งปันนะครับแล้วดูผิว สวยมากนะครับ ด้านหน้านี่ออกแบบเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สิมนะครับหน้าตรงครึ่งองค์แล้วก็ลวดลายกนก คมชัดนะครับข้างล่างเขียนชื่อหลวงปู่สิมพุทธจาโรนะครับด้านหลังเป็นหลังเจดีย์ นะครับแล้วก็เขียนที่ระลึกอายุครบ 80 ปีนะครับ26 พฤศจิกายน ปี 2532 หลวงปู่สิมปลุกเสกนะครับ ฉลองอายุครบ 80 ปี เหรียญนี้ออกวัดถ้ำผาปล่องเลยนะครับจังหวัดเชียงใหม่ สภาพสวยนะครับองค์ตามในคลิปนะครับ อยู่ในทำเนียบรุ่นที่ 76 ของหลวงพ่อนะครับใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญหลวงปู่สิมเหรียญนี้ผมแบ่ง220 บาทรวมส่งนะครับพระสภาพสวยนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยเดิมเดี๋ยวส่องให้เพื่อนชมใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับที่ เราสามารถบูชาวัตถุมงคลของท่านติดตัวขึ้นคอได้อย่างสนิทใจนะครับสายพระอาจารย์มั่นนี้ ได้ทุกอาจารย์เลยนะครับเก่งๆทั้งนั้นนะครับพระอรหันต์นะครับ เหรียญนี้ทันหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ด้านหน้านี่แกะพิมพ์สวยงามนะครับ ลักษณะใบหน้านะครับหลวงปู่สิม คมชัดนะครับแล้วก็ทันหลวงพ่อด้วย นะครับร่องจีวรนี่ขนาดลงกระไหลนะครับยังเห็นความคมนะครับคำว่าหลวงปู่สิมแบบเนี้ยฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วดูลายกระหนกนะครับลวดลายบนเหรียญเนี่ยเป็นเส้นคมๆเลย นะครับเป็นสันเป็นสันเป็นแท่งนะครับลักษณะลวดลายกระหนกโบนะครับโบชื่อแบบนี้หลวงปู่สิมเห็นไหมครับ สวยงาม นะครับด้านหลังเป็นหลังเจดีย์ นะครับ นี่ นะครับเดิมๆนะครับเหรียญนี้เดิมๆเราดูฟอนต์นะครับที่ระลึกอายุครบ 80 ปี ลายมือช่างแบบเนี้ย เป็นธรรมชาตินะครับ ปี 32 นะครับ ปี 32 ก็อายุครบ 80 ปีหลวงพ่อนะครับก็หยิบมาให้เพื่อนๆพิจารณานะครับหูเหรียญเรียบร้อยนะครับปิ้นนิดเดียวแต่ว่าเรียบร้อย นะครับดูขอบนะครับจะเป็นผิวมะละนะครับช่วงขอบ นี่ ดูง่ายนะครับ สภาพสวยดูง่ายอยู่ในรุ่นที่76ขอบก็เป็นตัดฉีกนะครับ ลักษณะรุ่นนี้ตัดเข้ามาแล้วก็ฉีกเลย ลักษณะขอบตัด ส่วนฝั่งซ้ายจะเห็นรอยตัดนี้ชัดเจนนะครับตัดสุดก็มีนะครับมันจะไม่เรียง เป๊ะๆนะครับก็แล้วแต่ความคมของใบมีดในการตัดนะครับบางจุดนี้ตัดยาวเลยบางจุดนี้ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับก็เดิมๆธรรมชาติดีก็หยิบมาให้เพื่อนๆชม นะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิดมาได้นะครับเหรียญหลวงปู่สิมนะครับรุ่นที่76นะครับอายุครบ80 ปี ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงคลิปแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำเพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ